สวัสดีครับผมเซลต้องนะครับ วันนี้มารีวิวตัวตัว Mirage นะครับ Mirage ตัวนี้เป็นตัว limited พิเศษนะครับ เป็นตัวท็อปนะครับ สีเทาดำนะครับ ก็มาเริ่มดู option ของแต่งเลยนะฮะว่าแต่งอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นแต่งนี่เลย wrap หลังคาสีดำนะครับมันได้เข้ากับชุดหน้าสีดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าดำแดงนะครับ ก็จะเข้ากับกับรถสวยงามมากนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็เป็นชายบันไดชายกันชนหน้าคล้ายๆสเกิร์ตนะครับ ก็ลูกค้าจะขับมันดูปราดเปรียวฮะ aerodynamic ก็ดีมากนี้ประหยัดน้ำมันดีเป็นเลิศนะครับ นี่เลยเพิ่มตรงนี้นี่ลูกค้าอยากได้นี่ครอบ กระจกข้างนะครับ สีดำด้านนะครับ ตัวนี้มีที่พิเศษมี กันสั่นให้ลูกค้านะครับ ฟิล์มเซรามิก สาม เอ็ม รอบคันนะครับ มาดีให้น้องปุ้ยแพนรอบคันได้เลย ราคาก็ wrap สีดำนะครับอันนี้เพิ่มเพิ่มความเท่ของลูกค้าคันนี้ให้นะครับ นี่ อ่ะเอานี่น้องปุ้ยมาดูด้านหลัง ด้านหลังกว้างนะครับ ใช้งานได้นะครับวันนี้เหมาะสำหรับรถที่ครอบครัวเล็กๆนะครับ หรือว่า คล่องตัวใน city car อะไรเงี้ยจะไปไหนไปซื้อไปเรียนหนังสือหรือจะไปซื้อกับข้าว หรือจะใช้ทำงานได้หมดนะครับรุ่นนี้ นี่เลยนะเดี๋ยวให้น้องปุ้ยแพนกล้องให้นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะครับ จะมีตัวท็อปตัวรองตัวกลาง แล้วก็ลูกค้าสามารถเลือกชมได้นะครับ จะเป็นพวก โปรโมชั่นดาวน์ศูนย์บาท ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยนะครับ หรือจะเป็นพวกขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเป็นเช่าศูนย์การฟรีอะไรพวกนี้ก็สามารถแนะนำ ทักมาคุยกับเซลล์ต้องได้นะครับ ว่าจะได้รุ่นไหนยังไง แบบแบบไหนยังไง ชอบแบบไหนก็ก็ทักได้นะครับ ไม่ว่ากัน ก็วันนี้ ผมผมจบ ยังไม่จบยังไม่จบยังข้างหน้ายังไม่จบ <laughs> ก็ฝากติดตามเพจเซลล์ต้องด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่ตามเอ่อมีเสื้อแจกนะครับถ้าสำหรับคนที่ อ่าเขาเรียกอะไร แชร์หรือไม่ก็ดูกด subscribe ให้ผมนะฮะก็จะมีเสื้อมิซูแจกวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ